การนมัสการคือการมอบถวายชีวิตทั้งสิ้น แด่พระเจ้า พูดอย่างนี้หมายความว่า เราต้องเรียนรู้ในการมอบถวายชีวิตทั้งสิ้นแด่พระเจ้า เราค่อยๆเติบโตขึ้น ผ่านการที่เราได้นมัสการพระองค์ ไม่ได้หมายความว่าวันแรกที่เราจะรู้จักพระองค์เราจะได้นมัสการพระองค์อย่างด้วยความเข้าใจอาจจะไม่ใช่ แต่เราค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้จนเรามาถึงจุดที่เรา มอบถวายทั้งสิ้นแด่พระเจ้า นี่คือ ความหมาย ของการนมัสการ งั้นหมายความว่ายังไงครับ ถ้าเรามานมัสการเรามาถวายชีวิตของเรา เราใช้ชีวิตของเรา มอบแด่พระเจ้า หลายครั้งการนมัสการบางคนหวัง หวังว่าวันนี้จะมีรักษาโรค ดีครับ แต่ไม่ใช่นมัสการ วันนี้จะมี ปรากฏการบางอย่าง ฤทธิเดชของพระวิญญาณ ดีครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่ความหมาย ของการนมัสการ การนมัสการนี้ชีวิตเราจะต้องฟื้นฟู ดีครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่ความหมายของการนมัสการ มานมัสการวันนี้อยากจะได้ยินถ้อยคำบางอย่างเพราะเรากำลังจะตัดสินใจบางอย่าง ดีครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่การนมัสการ นั่นคือผลพลอยได้ เมื่อท่านพบกับพระเจ้า นั่นคือผลพลอยได้ เมื่อท่านพบพระคริสต์แต่ผลพลอยได้นั้นจะมีหรือไม่มี ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้มาต้องการสิ่งนี้ แต่การนมัสการคือเรามา ถวายชีวิตของเราแด่พระเจ้า